สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกชุดข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเอกสารที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ชื่อว่า Inner Development Guide หรือ IDG ซึ่งก็เป็นเหมือนกรอบแนวทางนะคะ ในการพัฒนาศักยภาพจากข้างในของเราเอง
ครับผม
เป้าหมายหลัก ๆ ของ IDG นี่คืออะไรคะ
ครับ หลักๆ เลยก็คือช่วยให้เราพัฒนาความสามารถที่จำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะระดับบุคคล
อืม
ครับ ระดับทีมหรือองค์กรก็ได้ เพื่อที่เราจะไปขับเคลื่อนเป้าหมายสำคัญสำคัญ อย่างเรื่องความยั่งยืนต่างๆ ที่เราคุยกันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น เอส ดี จี
ค่ะ เอส ดี จี อี เอส จี
ใช่ครับ หรือแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนอะไรพวกนี้ให้มันเกิดขึ้นได้จริง
ค่ะ ซึ่ง IDG นี่เขาก็แบ่งการพัฒนาออกเป็น ห้า มิติหลักๆ เลยใช่ไหมคะ
ครับผม มี being
ค่ะ การเป็นอยู่
thinking การคิด
Relating ค่ะ การเชื่อมโยงสัมพันธ์
collaborating การร่วมมือ
และสุดท้าย Acting การลงมือทำ
ครับผม
วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ทักษะสำคัญอันหนึ่ง ในมิติ collaborating ค่ะ นั่นก็คือทักษะการสื่อสารหรือ communication skills
ใช่เลยครับ เป็นทักษะที่สำคัญมากจริง ๆ
ลองมาดูกันนะคะว่าทักษะการสื่อสารในมุมมองของ IDG เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วทำไมทำไมมันถึงสำคัญนักในยุคนี้ มาเจาะลึกกันค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ทักษะการสื่อสารที่ว่าเนี่ยค่ะ ใน IDG เนี่ยจริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่คะ ใช่แค่แบบพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแค่นั้นหรือเปล่าคะ
เอ่อตามแนวทางของ IDG นะครับ เขาจะมองว่ามันลึกซึ้งกว่าแค่การส่งสารหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลเฉยๆ มันคือความสามารถที่เราจะเชื่อมโยง แล้วก็ทำความเข้าใจกับคนอื่นได้จริง ๆ อาจจะเรียกว่าเป็นศิลปะแห่งความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ
อ๋อ ศิลปะแห่งความสัมพันธ์
ครับ ที่เน้นการสร้างความเข้าใจ สร้างความไว้วางใจ แล้วก็นำไปสู่ความร่วมมือกันจริง ๆ ไม่ใช่แค่ส่งข้อมูลออกไป แต่มันเป็นทั้งเครื่องมือแล้วก็เป็นกระบวนการด้วยครับ ที่จะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งข้างในตัวเราแล้วก็ข้างนอกด้วย
อืม ฟังดูแล้วหัวใจสำคัญนี่ไม่ได้อยู่ที่แค่เทคนิคการพูดเลยนะคะ แล้วแก่นแท้จริง ๆ ของมันอยู่ตรงไหนคะ
ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลย คือการฟังอย่างลึกซึ้ง หรือ deep listening
การฟังอย่างลึกซึ้ง
ครับ คือฟังฟังด้วยความตั้งใจจริง ๆ ว่าอยากจะเข้าใจมุมมองของเขา ความรู้สึกของเขา ไม่ใช่แค่ฟังผ่านๆหรือรอจังหวะจะพูดแทรก หรือคิดคำตอบอยู่ในหัว
อืม
แต่ฟังทั้งสิ่งที่เขาพูด น้ำเสียง ภาษากาย หรือบางทีสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมาด้วยซ้ำครับ
โหลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยการแสดงออกอย่างจริงใจ authentic expression
ค่ะ
คือกล้าที่จะสื่อสารความคิด ความรู้สึก ความต้องการจริง ๆ เอาเราออกมาอย่างเปิดเผย ตรงไปตรงมา แต่ แต่ก็ยังต้องเคารพผู้ฟังด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ต้องมีความเคารพซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ และสุดท้ายคือการสื่อสารอย่างมีสติ หรือ mindful communication คือการที่เราตระหนักรู้ในอารมณ์ตัวเอง ขณะที่คุยกัน รู้ว่าคำพูดเราส่งผลยังไง แล้วก็เลือกใช้คำพูดอย่างมีความรับผิดชอบ
อืม ฟังดูเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้ในโลกยุคนี้ที่มันซับซ้อนขึ้น คนก็หลากหลาย ความคิดก็แตกต่างกันเยอะแยะเลยค่ะ การสื่อสารแบบที่เราคุ้นเคยกัน แบบเดิม ๆ อาจจะไม่พอแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันไม่พอจริง ๆ ในหลาย ๆ สถานการณ์ เพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีมิติของการสื่อสารที่ปรับเปลี่ยนได้ตามบริบท หรือ adaptive communication เข้ามาด้วย
อืม adaptive communication
ครับ คือความสามารถในการปรับวิธีพูด วิธีสื่อสารของเรา ให้มันเหมาะกับคนกับวัฒนธรรม หรือสถานการณ์ที่ต่างกันออกไป โดยที่เราก็ยังไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง หรือเจตนาที่ดีของเราไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องรักษาความจริงใจไว้ด้วย
ใช่ครับ และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างที่เชื่อมโยงกันเลย ก็คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจ หรือ psychological safety
พื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจ คำนี้ได้ยินบ่อยขึ้นนะคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
ได้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติเราอยู่ในที่ประชุมทีม
ค่ะ
แล้วทุกคนในทีมรู้สึกว่า เออ เขากล้าที่จะเสนอไอเดียที่อาจจะดูแปลก ๆ ใหม่ ๆ ได้ หรือกล้าตั้งคำถามกับแนวทางเดิม ๆ ที่ทำกันมา
อืม
หรือแม้แต่กล้าที่จะยอมรับว่า เออ ผมทำพลาดไปตรงนี้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหัวเราะเยาะ ถูกตำหนิ หรือถูกมองว่าไม่เก่งไม่มีความสามารถ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวเอง แสดงความเห็นได้เต็มที่
ใช่เลยครับ บรรยากาศแบบนั้นแหละครับ คือพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจ ซึ่งการสื่อสารที่เปิดอกรับฟังกันจริง ๆ เนี่ย เป็นหัวใจสำคัญเลยในการสร้างพื้นที่แบบนี้ขึ้นมา
แล้วถ้าเกิดเอ่อความคิดเห็นมันไม่ตรงกันมากๆล่ะคะ หรือถึงขั้นมีความขัดแย้งเกิดขึ้น การสื่อสารแบบนี้จะเข้ามาช่วยได้ยังไงคะ
ครับ ตรงนี้เองที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยนะครับ คือบทบาทของสิ่งที่เรียกว่า การจัดการความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ หรือ constructive dialogue จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ
อืม constructive dialogue
ครับ คือเราจะมองว่าความขัดแย้ง หรือความเห็นที่มันต่างกันเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาที่ต้องกำจัดทิ้งไป
ค่ะ
เรียนรู้มุมมองใหม่ ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
อ๋อ มองเป็นโอกาสในการเรียนรู้
ใช่ครับ เป้าหมายมันไม่ใช่การเอาชนะค้าคานหรือทำให้ทุกคนต้องคิดเหมือนกันเป๊ะๆ แต่คือการทำความเข้าใจที่มาที่ไปของมุมมองที่มันแตกต่างกันให้ลึกซึ้งขึ้น
ค่ะ
จะเห็นว่าการสื่อสารแนวนี้ให้ความสำคัญกับคุณภาพของความสัมพันธ์ มากพอๆกับเนื้อหาของข้อมูลเลย
จริงด้วยค่ะ เน้นที่ความสัมพันธ์
ครับ เพื่อสร้างบรรยากาศที่มันเอื้อต่อการเติบโต และก็การหาทางออกร่วมกันจริง ๆ ซึ่งทักษะการสื่อสารที่มีคุณภาพแบบนี้เนี่ยนะครับ มันส่งผลกระทบในหลายระดับมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ มีระดับไหนบ้างคะ
ครับ เริ่มจากระดับบุคคลก่อนเลย อันนี้ชัดเจนมาก คือมันช่วยให้เรา แสดงออกถึงสิ่งที่ต้องการ ความคิด ความรู้สึกได้ชัดเจนขึ้น สร้างสรรค์ขึ้น
อืม
ในขณะเดียวกัน เราก็เปิดใจรับฟังมุมมองของคนอื่นได้มากขึ้น ด้วยความเคารพ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเราดีขึ้น
ค่ะ
ขยับมาที่ระดับทีมและองค์กรบ้าง การสื่อสารที่ดีนี่โอ้โห เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่เลยครับ
สำคัญมาก
ครับ มันเป็นพื้นฐานของการสร้างความไว้วางใจหรือ trust ทำให้การประสานงานต่างๆ มันราบรื่นขึ้น การตัดสินใจก็มีคุณภาพมากขึ้น แล้วมันยังช่วยบ่มเพาะวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ไม่กลัวที่จะลองผิดลองถูก กล้าที่จะพูดคุยกัน
อืม อืม
และในระดับสังคมหรือระบบที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ การสื่อสารที่เน้นการฟังอย่างลึกซึ้ง การมีบทสนทนาที่สร้างสรรค์เนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่าพลังแห่งการเยียวยา หรือ healing power of dialogue
พลังแห่งการเยียวยา
ครับ มันช่วยเชื่อมความแตกต่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความเชื่อ วัฒนธรรม ที่อาจจะดูห่างไกลกันมาก ๆ ให้กลับมาเข้าใจกันได้ ช่วยคลี่คลายความขัดแย้ง แล้วก็หาทางอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้ ถ้าเรามองในภาพใหญ่ ๆ ขึ้นมาหน่อย จะเห็นเลยว่ามันเป็นทักษะที่จำเป็นมาก ๆ เลยนะครับ ในการรับมือกับปัญหาซับซ้อนในสังคมปัจจุบัน
ฟังดูแล้วการสื่อสารที่มีคุณภาพตามแนวทาง IDG นี่เหมือนเป็นสะพานจริง ๆ เลยนะคะ เชื่อมทั้งความเข้าใจข้างในตัวเรา กับการสร้างความสัมพันธ์การเปลี่ยนแปลงข้างนอก แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไงกับทักษะอื่น ๆ ใน IDG คะ มันทำงานร่วมกันยังไงเชื่อมโยงกันยังไงบ้างคะ
ครับ ต้องบอกว่ามันเชื่อมโยงกันแบบแยกไม่ออกเลยครับ กับทุกๆ มิติเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ เพราะอย่างที่เราคุยกันการสื่อสารมันคือสะพานเชื่อมโลกภายในกับโลกภายนอก มันเป็นทั้งผลลัพธ์ของการที่เราพัฒนาข้างในตัวเอง แล้วก็เป็นกระบวนการที่ทำให้ทักษะอื่น ๆ เนี่ย มันแสดงผลออกมาได้จริงในโลกภายนอก
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะว่าเชื่อมโยงกับมิติอื่น ๆ ยังไง
ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น มิติ being หรือการเป็นอยู่ การที่เราจะสื่อสารได้ดีเนี่ย เราต้องมี self awareness ก่อน
การรู้เท่าทันตัวเอง
ใช่ครับ รู้ทันอารมณ์ความคิดเจตนาของตัวเอง เพื่อไม่ให้เราสื่อสารออกไปตามแรงขับของอารมณ์ชั่ววูบ หรือความกลัวความกังวล และต้องมี presence คือการอยู่กับปัจจุบันขณะจริง ๆ ในตอนที่สื่อสาร ไม่ใช่ใจลอยไปคิดเรื่องอื่นทำให้เราฟังได้ดีขึ้น ตอบสนองได้เหมาะสมขึ้น
อืมสำคัญมากเลยค่ะ
ครับ หรือในมิติ thinking การคิด ทักษะอย่าง perspective skills ความสามารถในการมองเห็นมุมมองที่หลากหลายเนี่ย
ค่ะ
มันจะช่วยให้เราสื่อสารโดยไม่ไปด่วนตัดสินคนอื่น เข้าใจที่มาที่ไปของความเห็นที่ต่างกันได้มากขึ้นทำให้บทสนทนามันลึกซึ้ง สร้างสรรค์มากขึ้น
ลดการตัดสินลงไปได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนมิติ relating การเชื่อมโยงสัมพันธ์ อันนี้ชัดเจนมาก ๆ เลย empathy and compassion
ความเข้าอกเข้าใจและเมตตา
ครับ คือหัวใจเลย การฟังด้วยใจที่อยากเข้าใจจริง ๆ การพูดด้วยความปรารถนาดี มันสร้างความไว้วางใจได้มหาศาลเลยครับ
ค่ะ
และแน่นอนในมิติ collaborating การร่วมมือเองเนี่ย การสื่อสารที่ดีก็เป็นพื้นฐานสำคัญของทักษะอื่น ๆ ในมิตินี้เลย อย่างเช่น การสร้างสัมพันธ์หรือ relationship building หรือการร่วมสร้างสรรค์ co-creation มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดการสื่อสารที่เปิดกว้างจริงใจต่อกัน
จริงค่ะ
แม้แต่มิติ acting หรือการลงมือทำก็ยังต้องอาศัยการสื่อสารนะครับ เช่น ต้องใช้ courage ความกล้าหาญที่จะพูดในสิ่งที่อาจจะยากแต่จำเป็นต้องพูด หรือกล้าที่จะรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างอย่างเปิดใจจริง
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าการสื่อสารมันไม่ใช่แค่ทักษะหนึ่งใน ห้า มิติเท่านั้นนะคะ แต่มันเหมือนเป็นแกนกลาง หรือเป็นตัวเชื่อมที่หล่อเลี้ยงทักษะอื่น ๆ ทั้งหมดเลย
ๆ ใช่เลยครับ มองแบบนั้นได้เลยครับ อาจจะมองว่าทุกการเติบโตภายใน หรือการเปลี่ยนแปลงภายนอกที่เราอยากเห็นเนี่ย มันต้องอาศัยการสื่อสารที่มีสติ มีหัวใจเป็นพื้นฐานรองรับอยู่ มันเป็นสิ่งที่ทำให้การพัฒนาในมิติอื่น ๆ มันเกิดผลจริงในโลกของความสัมพันธ์ และการทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับ
อืม ทีนี้ในสถานการณ์โลกปัจจุบันที่เราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันทั้งซับซ้อนไม่แน่นอน แล้วก็มีความเห็นต่างที่บางทีก็ดูรุนแรงขึ้นเรื่อย ๆ นะคะทำไมทักษะการสื่อสารแบบนี้ถึงยิ่งยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นไปอีกคะ
ครับ เป็นคำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยครับตอนนี้ เพราะในยุคที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยเนี่ย ความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือการสื่อสารที่อาจจะขาดความระมัดระวังนิดเดียว มันลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งใหญ่โตได้ง่ายกว่าสมัยก่อนมากเลยครับ
จริงค่ะ เห็นได้ชัดเลย
ครับ แล้วปัญหาซับซ้อนที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันแก้ไม่ได้ด้วยวิธีคิดหรือการสื่อสารแบบเดิมๆ ที่เน้นแต่จะเอาชนะ หรือบอกว่าใครถูกใครผิดแล้ว
อืม
เราต้องการสิ่งที่เรียกว่าการสื่อสารเพื่อความเข้าใจร่วม หรือ communication for shared understanding มากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
การสื่อสารเพื่อความเข้าใจร่วม
ครับ คือการสื่อสารที่ไม่ใช่แค่เพื่อโน้มน้าว หรือให้คนอื่นมาเห็นด้วยกับเราเท่านั้น แต่ออกแบบมาเพื่อสร้างความเข้าใจในมุมมองที่หลากหลายจริง ๆ เพื่อหาจุดร่วม หา common ground และสร้างฐานของความไว้วางใจ ที่จะทำให้เราทำงานร่วมกันต่อไปได้
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญเหมือนกันนะครับว่า เราจะสร้างการสื่อสารแบบนี้ให้เกิดขึ้นจริงในวงกว้างได้ยังไง การสื่อสารที่เน้นการฟังอย่างลึกซึ้ง การแสดงออกอย่างจริงใจ และการเปิดรับมุมมองที่แตกต่างเนี่ยจึงกลายเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยครับ ไม่ใช่แค่เพื่อลดความขัดแย้งนะ แต่เพื่อเปิดประตูไปสู่การเรียนรู้ร่วมกัน หรือ collective learning ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการหาทางออกใหม่ๆ ให้กับปัญหาที่ซับซ้อน
ค่ะ การเรียนรู้ร่วมกัน
ครับ การสื่อสารที่ดีจะช่วยสร้างพื้นที่กลาง หรือ common ground ที่คนที่อาจจะมีความคิดความเชื่อ หรือพื้นเพที่ต่างกันมากๆ สามารถมาพบปะ พูดคุย แล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้
อืม แล้วถ้ามองในมุมของผู้นำล่ะคะ โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องภาวะผู้นำเชิงระบบหรือ Systems Leadership ที่เราได้ยินกันบ่อยขึ้น การสื่อสารเข้ามามีบทบาทตรงไหนเป็นพิเศษคะ มันต่างจากภาวะผู้นำแบบเดิมๆยังไงในเรื่องนี้
ครับสำหรับผู้นำเชิงระบบนะครับ การสื่อสารเนี่ยไม่ใช่แค่การสั่งการ หรือการถ่ายทอดวิสัยทัศน์จากบนลงล่างอย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันคือกระบวนการที่สำคัญมาก ๆ ในการเชื่อมโยงหรือ connecting ส่วนต่าง ๆ ของระบบเข้าด้วยกัน และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ การฟังเสียงของระบบหรือ listening to the system
การฟังเสียงของระบบ ฟังดูน่าสนใจแต่ก็แอบแอบนามธรรมนิดหน่อยอ่ะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันแน่
ได้ครับ ลองนึกภาพผู้นำที่ไม่ใช่แค่ฟังว่าพนักงาน หรือคนในทีมแต่ละคนพูดอะไรออกมานะครับ
ค่ะ
แต่สามารถสังเกตเห็นรูปแบบหรือ pattern ที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆในองค์กรได้ เช่น ทำไมทีมนี้ถึงมักจะขัดแย้งกันบ่อยๆ ในเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา หรือทำไมไอเดียดีๆ ที่เสนอขึ้นไป ถึงมักจะไปติดขัดอยู่ที่ขั้นตอนไหนเสมอๆ
อ๋อ มองเห็นภาพรวม เห็นพลวัตที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ การฟังเสียงของระบบคือการรับรู้ถึงพลวัตความสัมพันธ์หรือโครงสร้างที่อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าพวกนี้เนี่ยแหละครับ ที่มันกำลังส่งผลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในระบบ ผู้นำเชิงระบบจะใช้การสื่อสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างบทสนทนาหรือ dialogue ที่เปิดกว้าง และปลอดภัย เพื่อช่วยให้คนในระบบมองเห็นภาพรวมเหล่านี้ร่วมกัน และเข้าใจว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ใหญ่กว่านั้นยังไง มีบทบาทยังไง
อืม ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ
ครับ และผู้นำที่สามารถฟังระบบได้ดีแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่มักจะต้องเริ่มจากการฟังเสียงข้างในตัวเองได้ชัดเจนก่อนด้วย
ฟังเสียงตัวเอง
ครับ รู้ว่าอะไรคือสมมุติฐานความเชื่อหรืออคติของตัวเอง ที่อาจจะส่งผลต่อการรับฟัง การตีความหรือการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นการฝึกสื่อสารอย่างมีสติ จึงเป็นการฝึกภาวะผู้นำจากภายในหรือ Inner Leadership Practice ไปด้วยในตัวเลยครับ
อ๋อ เชื่อมโยงกันอย่างนี้นี่เอง
การทดลอง การเรียนรู้ และการสร้างนวัตกรรมในสภาวะที่ไม่แน่นอนแบบทุกวันนี้ ผู้นำที่สื่อสารอย่างเปิดเผย สม่ำเสมอ และรับฟังอย่างแท้จริง จะสร้างบรรยากาศที่คนกล้าเสี่ยง กล้าพูด กล้าลอง ซึ่งสำคัญมาก ๆ ต่อการปรับตัวของระบบโดยรวมครับ
ค่ะ จากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดในวันนี้ ก็เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะว่า ทักษะการสื่อสารในมุมมองของ IDG เนี่ยมันลึกซึ้ง แล้วก็เชื่อมโยงกับมิติอื่น ๆ ของการพัฒนาภายในตัวเราเยอะมากจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เทคนิคผิวเผิน หรือวิธีการพูดเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของคุณภาพความสัมพันธ์ เป็นเรื่องความสามารถในการเข้าใจคนอื่น การฟังอย่างลึกซึ้ง และการสร้างพื้นที่ที่มันเอื้อต่อการเติบโต ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการนำทางพวกเราผ่านโลกที่มันซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ แบบนี้
ใช่เลยครับ การสื่อสารที่มีคุณภาพแบบนี้ครับ มันไม่ใช่แค่ทักษะเสริมอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญมากๆสำหรับทุกคนเลยในโลกยุคปัจจุบันที่เชื่อมโยงกันหมด มันเป็นพลังนะครับที่จะช่วยเปลี่ยนความแตกต่าง ให้กลายเป็นความเข้าใจได้ เปลี่ยนความขัดแย้ง ให้กลายเป็นการเรียนรู้ร่วมกัน และสร้างความร่วมมือที่แท้จริงและยั่งยืนขึ้นมาได้จริงๆฮะ
ค่ะ มีประเด็นหนึ่งที่ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจมาก ๆ ชวนให้คิดต่อเลยค่ะ คือเรื่องการฟังเสียงของระบบ listening to the system ที่ผู้นำเชิงระบบต้องฝึกฝน คำถามที่เราอาจจะลองนำกลับไปใคร่ครวญกันต่อได้นะคะ ก็คือ นอกเหนือจากการที่เราตั้งใจฟังเพื่อนร่วมงาน หรือคนรอบข้างอย่างดีแล้วเนี่ย การฟังเสียงของระบบที่เราเป็นส่วนหนึ่งอยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นระบบครอบครัวทีมหรือองค์กรของเราก็ตาม มันมีหน้าตาหรือมีความหมายจริง ๆ อย่างไรในชีวิตประจำวันของเรากันแน่ แล้วเราจะเริ่มฝึกฝนการฟังที่มันละเอียดอ่อนในระดับนี้ ได้อย่างไรบ้าง เป็นคำถามที่น่าสนใจชวนให้เราได้สำรวจกันต่อนะคะ